สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ตำถาดกุ้งสดเนาะค่ะตำถาดกุ้งสดค่ะ ปิดเทอมแล้วสำบายแล้ว <laughs> บางหันน่ะโอ้ย เมื่อยแฮงหลาย นอนดึกคุมื้อค่ะ เมื่อยหลายเฮ็ดงานเมื่อยสมองนี่มันบ่คือเมื่อยร่างกายเด้อ ร่างกายก็เมื่อยพอแรงแล้ว สมองนี่ก็พองกัน แฮ่งคักเข้าไปอีก มันเมื่อยมันล้านะ ไหนสิ อั่น สอนอนุบาลแม่นบ่ ไหนสิกวาดห้องถูห้อง ตอนกลับเมือล้างห้องน้ำอีก คักหลาย เทิง อั่น เมื่อยร่างกายเทิงเมื่อยสมองแต่ว่าก็บ่ บ่ท้อดอกค่ะ <laughs> มันก็ เออ ก็ไคแหน่อยู่เดะสอนเด็กน้อยหั้นน่ะ บัดนี้ก็ ถ้ามันบ่ได้อิหยังมาบำรุงสมองบำรุงร่างกายนี่ก็คือสิคักหลายเติบอยู่ดอก บัดนี้ก็เลยไปฟังเพลงอยู่ YouTube ดอก ก็เลยเห็นครูเต้ย ในเพลง มีแฮงหลาย โอ๊ย มีแฮงหลายหั้นนะ เพลง เพลงมีแฮงหลาย ที่ครูเต้ยร้อง ทรงพร้อมทุกสถานการณ์ ฮ้วย ครูเต้ยกินได้ครูจุ๋ยก็กินได้คือกันตั่วค่ะ ก็เลยว่าหั้นนะ ซุมเจ้าเคยฟังบ่เพลงนี้นะ ที่มันบอกว่า อืม นะ เพลงนี้ นี่นะเพลง อืม ที่เขาบอกว่า ไม่ว่าจะทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใด เมื่อคืน เมื่อคืนเต็มที่เช้านี้ได้อีกร่างกายบอกว่าไหวหั่นน่ะ เธอคือกำลังเธอคือชูใจ โอ้ยมีแฮงเด้ นั่นแหม เพลงนี้แหม ถ้าแม่นร้องดีก็คือสิเป็นครูเต้ยแล้วล่ะ อันนี้เป็นครูจุ๋ย ถ้าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนก็คือสิได้อยู่ <laughs> โอ้ยมีแฮงเด้ มีแฮงอีหลี คือเพิ่นว่า พอได้กินแล้วมันก็โล่งเนาะค่ะ สมองก็โล่ง รู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้น บ่คือ อั่น นั่น แม่นแท้เด้อกินยามมื้อเช้า แฮ่งคัก ก่อนไปทำงาน เจียวขึ้นมาดู รู้สึกว่าสมองมันแล่นอะนะ สมองมันแล่น ไข้แน่ค่ะ สมองมันกระปรี้กระเปร่าแบบว่า ร่างกายเราก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นมันโล่งนะค่ะ มันบ่คือแบบว่า มันช่วยเราได้อีหลี แม่นแท้ เอาไปเป็นของฝาก ปลาหมึก เอาไปเป็นของฝาก อืม ยามปีใหม่ยามหยังนะ ใจคือกันเดะ เป็นการดูแลสุขภาพแบบว่าห่วงใยสุขภาพซึ่งกันและกันหั้นนะ หนูก็ว่าดีอยู่ ส่วนมากปีใหม่เนาะเพิ่นก็ยกกระเช้าแบรนด์เนาะไปให้ กระเช้าแบรนด์เจ็ดสิบมิลลิลิตรเนาะ เจ็ดสิบมิลลิลิตร มันสิพอดี บางคนก็ถามว่าโอ๊ยเจ้าคือกินดึกแท้ ดึกอีหลีเที่ยงคืนเดะเนี่ย ดูแลสุขภาพจั่งใด บ่มีหยัง นี่ล่ะ นี่เลย บ่มีอิหยัง แล้วก็ กินเผ็ดเผ็ดแบบนี้ก็บ่แม่นว่ากินทุกคาบเด้อค่ะ กินแต่ตอน คลิปซื่อๆ แล้วก็ มื้อธรรมดาหรือวันธรรมดา คาบเนาะ ภาษาอีสานเอิ้นคาบ ก็กินตามปกติ อืม ปิดเทอมก็คิดฮอดเด็กน้อยอยู่เดะ <laughs> คือสิแล่นเล่นพู้นล่ะ ในทุ่งนาพู้นล่ะค่ะ ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวเดะ ช่วงคนทำงานนะ ช่วงเกี่ยวข้าว ช่วง ชาวนา กำลังเอาข้าว อืม เปิดเทอมมาพู้นล่ะ คือสิคุณครูขาคุณครูขาอยู่นั่นนะ <laughs> โอ๊ยมีแฮงเด้ ก็ว่ากันไป ทรงได้แรง ถ้ากินแล้วทรงได้แรงก็ดีอยู่ ก็หมายถึงว่า เฮ็ดงานบ่เมื่อยสมองก็โล่ง ก็ไคแหน่ ร้องคุมื้อจนว่าสิจำได้ ไม่ว่าจะทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใด แซ่บ เมื่อคืนนอนดึกนี่จะเมื่อคืนนอนดึกเลยนอนดึกเลย ร่างกายสมองบอกว่าไหว ปู เธอคือกำลังเธอคือดวงใจโอ้ยมีแฮงเด้ <laughs> ก็คักไปอีกแบบอืม อีปูแซ่บๆอ่ะ อืมปลาหมึก แซ่บ กินเด้อคู่มือ ก่อนนอนก็ย้านเพลียก็กินแบรนด์จักขวดหนึ่งแล้วก็นอน แต่ว่ากินยามตอนเช้าดีเดะ ก่อนไปทำงานน่ะ มันเฮ็ดให้กระปรี้กระเปร่าสมองมันแล่น ตำบักหุ่งก็เลิศเลิศ ความเผ็ดบ่ต้องห่วงดอก หลายแฮงหลาย โอ้ยมีแฮงเด้ แล้วก็รอๆเนาะครูเตยเนาะ อืม ถ้าผู้ใดยังบ่เคยลองนะคะ อยากจะแนะแนะนำค่ะ แบรนด์ซุปไก่สกัด เจ็ดสิบ มิลลิลิตร เนี่ย ดีอีหลีค่ะ ดีในดีในความหมายของหนูก็คือว่าทำให้สมองโล่งกระปรี้กระเปร่าเนาะ แม่นแท้ผู้ใดที่เข้ากะยามตอนดึกหั้นนะ เข้ากะหรือว่าทำงานเปลี่ยนกะ ทำงานหนักๆหน่อย คือใช้สมองหน่อยหรือว่า ร่างกายอ่อนเพลียแหน่เนี่ยค่ะ กินก่อนไปทำงาน ช่วย พร้อมสู้เลยล่ะ แต่ละมื้อละวัน เฮ้ย โอ้ยมีแฮงเด้อีหลีพร้อมสู้ค่ะ พร้อมสู้ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ